คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับช่วงเวลา 2 ทุ่ม 15 นาทีแบบนี้นะครับ ทุกคนแอดกลับมาแล้วแอดไม่ได้ไปไหนแอดยังอยู่เหมือนเดิมแอดยังอยู่ดีนะครับ แค่เพียงแต่ว่าแอดไปต่างจังหวัดแล้วไม่สามารถโอ้โหเล่นได้เลยนะครับทุกคนเน็ตแม่งโคตรเน่าบอกเลยกากมากๆ <laughs> โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับแอดก็ถึงกรุงเทพเมื่อคืนนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามากลับมารอบแรก กันในวันนี้ก็คือเป็นเกมนี้ก่อนเลยนะครับ Totem Wonder หรือว่าอัศจรรย์โทเทมนั่นเองนะครับทุกคนก็ทุนมา 500 นะครับ เป็นเกมมาใหม่ที่เพิ่งมาได้ไม่นานนี้เนาะอุ้ยมีเบ็ด8ด้วยของชอบไปครับ ก็จะมีตัวคูณอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน มันเป็นยังไงบ้างเกมนี้ มีใครเล่นแล้วหรือเปล่าโอเค12ครับ อันนี้เปิดโทโบแล้วเนี่ย ได้ไหมอ่ะไม่ได้ โอ้โห ไล่ได้ยากเหมือนกันนะเฮ้ยโอ้โหดอกนี้คูณ3ตัวเขาให้55ครับ มันมีคูณอย่างนี้ก็ได้ลุ้นนะทุกคนตัวอะไรแพงสุดเนี่ย อันนี้คูณ4ก็เป็น16นะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับก็อ๋อ ตัวนี้แพงสุดนะทุกคนนกสีสีนี้นะครับแล้วก็ไล่ลงมาเนาะ15 ต่อ 10 เท่าแล้วก็อันนี้ถูกสุดเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว Y บวกข้างหนึ่งนี้ก็มีตัว Y ด้วยแล้วก็เป็นตัวคูณ นะครับมี Y โอ้โหถ้าได้ขนาดถ้าได้แบบนี้นี่คือยังไงแอดก็เลิกเลยนะครับทุกคนโอเค10หน้าลายเดิมพันการชนะนะครับโอเคไปต่อเลย ต้องได้มั้งแหละวะทุกคนเนี่ยอันนี้คือแพงสุดนะ แล้วมันจะหมุนได้ไหมเนี่ย เกือบ นิดเดียว ไอ้วายโอ้โหได้นิดเดียว วายกับคูณครับรอบนี้โอ้ อะไรครับเนี่ย ดูดีไม่ได้อีกแล้ว คูณสูงสุดมันเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยได้อยู่นิดนึงได้คูณ3ครับ72นะทุกคนขึ้นมาเป็น500เหมือนเดิมได้เท่าทุน ใจเย็นใจเย็น อันนี้เรา ลองเปิดสิ เปิดครั้งแรกได้อยู่ได้วาย คูณ2ครับเป็น6 ไม่ได้คูณเหรอ โอเคได้คูณ2 22ครับ คือเกมมันก็มีอยู่แค่นี้ <laughs> ไม่มีอะไรเลยเกมนี้ง่ายดีนะใครที่อยากจะลองเสี่ยงแบบง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นเกมที่ น่าจะเล่นง่ายสุดแล้ว มองดูแล้วนะ 24 คูณ4 12ครับ อ่ะปล่อยออโต้ไปสัก30รอบแล้วกัน ขี้เกียจปั่นนะ ได้อยู่ ไม่มีตัวคูณด้วยอันนี้คูณ3ครับ12อ้าว8เหรอ ดอกหนักๆสักทีเถอะ อันนี้คือดอกหนักสุดก็คือแอดได้มาแค่72นะทุกคน อุ๊ยได้ตัวแพงอ่ะ คูณ2ไป112แล้วครับ นี่แค่ตัวแพงตัวเดียวนะเนี่ยแถบเดียว อ๋อมีคูณ5เมื่อกี้แอดเห็นแล้ว โอเคคูณ3ครับเป็นเท่าไหร่48ดอกเมื่อกี้ ตัวแพงดูดิตัวแพงหมุนในเน็ตโอ้โหดอกนี้เอาแล้วคูณแค่หนึ่ง ไม่คูณด้วยสิ โอ้ my god คิดว่าจะคูณนะไม่คูณเฉย ถ้าได้ y แล้วก็คือมันจะไม่คูณหรือเปล่า โอเคหมดแล้ว จัดต่ออีก10รอบแล้วกัน เดี๋ยวจะเพิ่มเบ็ดแล้วนะ คูณ5ไปดิ เหมือนจะได้ตัวแพงก็ไม่ได้
Never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle.
จัดเบ็ด18เลยแล้วกันเนาะ
Act on it, get after it, get out
โอ้โหดอกแรก90ไปแล้วครับทุกคนน่าจะมีคูณหน่อยเต็มเต็มหน้าไปดิ
We're all late bloomers, gotta
เดี๋ยวปิดเทอร์โบหน่อย หัวใจจะวาย bet หนัก bet หนัก แต่ดอกแรกมาสวยอยู่นะ bet หนัก <laughs> ดอกต่อไปคือไม่มาเลยนะครับดูดิว่าวรัวๆ ถ้ารอบนี้ตัวแพงมาสุดนี่ก็บอกเลยนะ เตรียมตัวถอนนะครับกลับมากับความปังนะครับแต่ตอนนี้มันเหมือนจะกลับมากับความพลังนะครับ เงินรางวัลสูงสุดถึง 2,500 เท่าเลยเหรอเกมนี้ ยังไม่เห็นไม่ออกเลยว่ามันจะ คือมันต้องตัวแพงสุดอะ คูณเท่าไหร่3 72ครับ มันไม่ได้เข้าหน้าลายง่ายๆเหมือนกันนะ โอ้ my god มันยอดมากคูณ3ไปครับ113ไปต่อ โอ้เล่นนานนะเนี่ย เปลี่ยนเป็น Y แล้วก็ไม่มีอะไรเลย
Till I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking
ได้คูณด้วยนะคูณ2ก็เป็น180นะครับทุกคนเป็น3 4 5อันนี้มาตลอดเลยอ่ะไอ้สี่เนี้ย มันเป็นตัวถูกอ่ะ
You're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy.
มาหนักๆทั้งหน่อยเถอะ
I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet.
กลับมาก็โดนแล้วล่ะเนี่ย ใจเย็นนะ คูณ5ไม่เคยได้เลย
Build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can
เหลือ200สุดท้ายแล้ว เปิดเทอร์โบ ปั่นไป10รอบ เอาสวยดีดอกนี้ทุกคนเรียบร้อย ฟีเจอร์คู่อ๋อแล้วก็ลุ้นคูณ คูณคูณคูณเรียบร้อยครับผมมาดีเฮ้ยที่พูดไว้คือเป็นจริงอะทุกคน เงินรางวัลก้อนโตนะครับรางวัลไม่กลับไป720ครับผม โอ้โห นี่ถ้าเมื่อกี้คูณ5 2ฝั่งเป็นคูณ10นี่ก็ได้เยอะเลยนะทุกคนได้เป็นพันอะ คือตอนนี้ก็ได้กำไรมานะ400นะครับทุกคน ก็เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะเมื่อกี้แอดก็คิดว่ามันจะไม่รอดแล้วนะครับเมื่อกี้เหลือนิดเดียวแล้วนะเอาเป็นว่าไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแอดก็ค่อยๆเก็บแล้วกันไหนๆก็เพิ่งกลับมานะอย่าเพิ่งไปวู่วามอย่าเพิ่งไปแบบทะลึ่งเล่นหนักๆแล้วกันเนาะเนาะ <laughs> ยังดีที่ได้กลับมาดอกนี้นะครับตัวแพงสุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เต็มหน้าเลยนะแล้วก็ลุ้นคูณแต่คูณไม่สุดนะครับคูณได้แค่2 3เองเนาะอีกฝั่งหนึ่ง2อีกฝั่งหนึ่งแค่1นะครับก็เลยไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับแต่แค่นี้ก็ได้กำไรแล้วดีกว่าไปเสียนะครับทุกคนทุนมา500ตอนนี้กำไร400แล้วครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะครับทุกคนส่วนกิจกรรมนะครับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะจัดการให้นะครับกิจกรรมที่ล่าสุดเนาะใครที่ยังไม่ได้เล่นไปร่วมเล่นได้เลยนะครับยังมีเวลาวันนี้อีก1วันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ถึงแค่ พรุ่งนี้น่าจะประกาศประมาณบ่ายๆเนี่ยทุกคนบ่าย 3ปกติบ่าย 3นึกมืดๆหน่อยประมาณนี้อยู่แล้วนะครับถ้าแอดไม่ติดธุระแอดจะจ่ายแอดก็จัดตรงแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะครับบายครับผม